ตามสูตรมัน
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
งวดที่ก่อนน่ะมันได้สองบ่
ค่ะ
มันได้สองบัดนี้พ่อบ่ได้จับใส่กับแปดซะละสองก็ได้
อืม
พอสวัสดีครับดีใจนำเด้อครับเด้อ
ครับ รอเบิ่งว่างวดนี้มันสิมาบ่นะมาอีหลี
4994
ค่ะ
เก้า
งวดนี้มาอีหลีว่าติ
หลักสิบมาอีหลีกับฝันได้แหม
ครับ
เกี่ยวกับฝันกับเลขสูตรมันตรง
พ่อก็เน้นเก้าอย่างเดียว
เออ
กันเนาะ
พ่อให้ 9192
เน้นเก้าเลยเด้ เออแต่ว่าตัวนี้คิดพ่อว่า
ครับ
ไร่นามันเป็นสี่แจนะ
สี่เหลี่ยม
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืมครับอืม
ก็เลยใจกันไว้
อันนี้มันตรงกับความฝันพ่อ
494น่ะ แม่น
อืมครับ
เอาเบอร์โทรพ่อลงให้ FC แหน่
ก็ หลักเก้านี่มันก็ตรงกับความฝันอีกก็ยังว่า
พ่อเบอร์หยังพ่อ
ครับครับ
พ่อว่า
แต่พอคุยให้ฟังครับตอนนี้ครับ
เบอร์ คือจังว่านั่นแหล้วพ่อก็ว่ามั่นใจเป็นล้างซุมนี่
ค่ะ
ครับ
เลขบนมั่นใจว่ามันสิมีศูนย์มาแม่นอีหลี
อืม แม่นอีหลี
แต่มันบ่มีหกในสูตรพ่อน่ะนะ
บ่
มันเลยบ่ได้จับใส่ซื่อ้เดะ
โอ ถ้าแม่นมีหกนี่ก็สิได้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
<laughs> เออ ก็แม่นอันนี้ก็ตามธรรมดาก็มีหกกันที่ก็สิ
อ๋อ ค่ะ
601หยังไปจั่งซี้แหล้ว
ค่ะ
แต่ว่าพ่อเห็นมันมา92มาคัก
92หนูก็เอาอยู่92 หนูผัดบ่ถือ <laughs> ของหนูน่ะ 06มีแต่ลอตเตอรี่
92 นี่ แต่ว่า พ่อว่า มันสิมา92คักๆเดะแต่ว่า
ค่ะ
มันหลายโพดพ่อเบิ่งตามเบิ่งกันสถิติเขาให้ไป มัน92นี่สำนักใหญ่ๆเขาก็92มันบ่ออกว่ะ มันสิไปออกจั่งใดออกมันไผสิมีเงินจ่ายล่ะ หลายปานนั้นนะคิดว่า
อ๋อ ของคุณพ่อนะคะ เข้า449นะคะท่านผู้ชมเนาะคน
แต่ว่า 4994มันก็พ่อบ่ได้กลับไว้ดอก
ค่ะ
ตามที่จริงมันก็บ่หลายตัวก็กลับได้แม่นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ งวดนี้สรุปแล้วพ่อบ่ถูก
ปกติ พ่อบ่ถือพ่อก็ยังว่าช่วงนี้มัน
ค่ะ
เป็นจั่งใดล่ะจิตใจบ่สบายปานใด
บ่สบายใจเลยบ่ได้ซื้อกะด้อ
ก็เลย บ่ได้ซื้อเท่าใด
ค่ะ พ่อบ่ได้ซื้อ อ้าวผู้ใดที่โชคหมานพี่น้องคะ คอมเมนต์มาให้คุณพ่อได้ชื่นใจแหน่ ผู้ใดแน่ที่ติดตามคลิปพ่ออุดมนะคะก็คอมเมนต์มาเบิ่ง
จักมันเป็นจั่งใดเดะพ่อคันเข้าพรรษานี่
มันเป็นจั่งใดคะ
เข้าพรรษานี่บอกได้อยู่มื้อนั้นพ่อบอกลาวน่ะ
ค่ะ
329บ่
ค่ะ
โอ้23 239แหม
ค่ะ
ป๊าดพ่อเขาถูกเดะซุมเขาโทรหาพ่อ
แม่นบ่
โอ๊ย3พ่อว่าอัน329
ค่ะ
บอกไปมี4คนโทรมาอีกผู้หนึ่งนั่น พ่อลืมมื้อพ่อว่าสิบอก
อืม ค่ะ
8228บัดนี้ผู้หนึ่งนั่นโทรมาก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง
อืม
ทางอุบลพ่อก็บอก
มื้อใดนี่มื้อใดนี่ ว่างวันศุกร์นี่บ่
งวด วันศุกร์แหม
โอ้ เขาถูกติพ่อ
แม่นมันพุธมันวันศุกร์
อ๋อวันพุธ
แม่น วันศุกร์บ่ได้อันนี้
ค่ะวันศุกร์บ่ได้หนูบ่ได้ลงเด้
บ่ เข้า วันศุกร์บ่เข้า วันศุกร์บ่เข้า
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้มาสองงวดบ่แม่นบ่
แม่นบ่ได้มาสองงวดมาบ่ทัน
นั่นล่ะ คือมื้อวันพุธน่ะพ่อไปอั่น
จ้ะ
งานศพ
ค่ะ
งานศพพ่อใหญ่นั่นเลาก็อายุ80ปีแต่ว่า พ่อก็บ่ได้ซื้อนำเขาดอก ซื้อลอตเตอรี่หลายอยู่
ค่ะ
8008แต่ว่า
คันผู้ใดอยากได้ตำลาวกะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรพ่อไปนะคะ
บัดนี้มันออกกัน82
ค่ะ
823คันสามตัวก็3 239เนาะ
กะ
82
มื้ออื่นได้ตำลาวเอาพ่อเอาลาวให้ FC นำแหน่เป็นหยังมื้อนี้
82329
ที่ได้เอาไปลง
ให้ก็สิให้ มัน
ตำลาวไปก่อนบ่ ให้ตัวใด
เลาก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกแต่ว่าก็คิดๆไว้อยู่
เอาตัวที่ขึ้นไว้ก่อนพี่น้องมันมาด่วนเอาเลขด่วนไปก่อน
คิดไว้อยู่ เออมันออกวันที่เท่าใดล่ะหนิ
ก็มื้ออื่นนี่แล้ววันที่2ค่ะ
พรุ่งนี้วันที่ 2
วันที่2มื้ออื่นน่ะ
วันจันทร์ที่2ครับ
ค่ะ วันจันทร์ที่ 2
อ๋อ ที่2มันก็ เอา
หายจากชุดพ่อคิดว่าจะหายจากชุด
เป็น0 0220นี่แหล้วไว้
ครับ
เอาตัวเลขขึ้นมากเลย
เออ
ค่ะ เอาตำลาวไปก่อนนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
เอาศูนย์ล่ะรูดศูนย์เลยล่ะ
วิ่งรูดศูนย์
ฮะ
<laughs> วิ่งรูดศูนย์โลด
เอารูด0
อืม
02 20บ่ค่ะ
มันซื้อ10บาทก็บ่ขาดทุนดอก <laughs>
ซื้อ10 บาทบ่ขาดทุนนะคะพ่อว่า
เออ ซื้อ10บาทบ่ขาดทุนดอก
ผู้ใดที่ติดตามรับชมนะคะในคลิปนะคะผู้ใดโชคผู้ใดหมานตัวเลขของคุณพ่อนะคะเข้า46นะคะ เอ้ยไม่ใช่94 449
0กับ2ครับพ่อวิ่งรูด
เข้า 49พี่น้องนะคะ
วิ่งรูดก็ ศูนย์
ศูนย์นะครับเนาะ
แต่ว่าวันนี้จะให้ตำลาวไปก่อนนะคะส่วนรัฐบาลไทยน่าจะเป็นวันต่อไปพุ่นแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้คงบ่สะดวกนะคะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็น มื้อหยัง
วันจันทร์
ก็จะมีความฝัน
วันจันทร์
ครับเพื่
มันบ่ได้ฝันต่อ
อมีความฝันประกอบครับพ่อ
มื้ออื่นเขาเจ้าไปเฮ็ดบุญไง
แต่ว่าอั่นพ่อให้เลขไปแล้วนั่น พ่อฝันว่าบ้านน่ะบ้านหลังเก่าน่ะ คนมาแต่งงานอยู่นั่นจักมาแต่ไสทุกสารทิศ
ครับ อื
มาน่ะ
ม
เข้ามา พ่อก็ว่าเออ พากันแต่งโลดแต่ว่ามันก็เป็นบ้านของพ่อพ่อซื้อไว้แล้วพู้นน่ะ ว่าแหม
ฝันมื้อใดค่ะ
ฝันตอนเลขอันให้เลขไปแล้วน่ะ เพราะว่าเลขที่เขาพ่อก็ว่าอยู่เลขที่เขามันเป็นจั่งซี้ว่า
โอ้ ฝันว่าจังสี่เลขสิเขาแน่นอนเขาอีหลี
เออมันก็เข้าอยู่ มันก็เข้าอยู่แต่ว่า
ถามพอเลยเบอร์โทรนั่น
เลขพ่อก็ว่าเพื่อว่าให้กลับนำล่ะจั่งให้
หาหยังบ่มีเบอร์โทรได้อยู่ในหาของเรานั่น
ส่วนมากมันก็
พ่อเบอร์โทรจ้า
อืม
เอาเบอร์โทรพ่อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภคุณพ่อนะครับ
0 065
สำหรับท่านไหนนะคะที่ติดตาม
065
393
รัฐบาลไทยเดี๋ยวเอาตำราวไปก่อน
393
8946
89
46 64 49 94มาดูเด้อ
4 4 6บ่ครับ
<laughs> แม่นมันอยู่นำกันเลยนั่นน่ะ94นั่นน่ะ
8946นะครับ
วันนี้มันออก94แล้วบัดนี้ เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
ครับ
ลาวเพิ่นถูกมีผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นถูก3ตัวโต๊ดนี่ล่ะหรือ3ตัวต้รงก็บ่รู้ล่ะ
บ่ โอ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าสิให้พ่ออีน้องค่าน้ำค่า
โอ
กาแฟ้จัก 2 จัก100 200ว่าซั่น
ครับโอ้ FC เพิ่นก็จะ
พ่อก็ให้
โอ
ใจดีนะครับเนาะ
บัญชี้ให้เลขบัญชีเพิ่นไปอยู่แต่ว่าพ่อบ่ทันไปเบิ่งว่าได้จักบาท
ครับ
อ๋อ
โอ้แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้าแม่
โอ้ยหมานอยู่บ่แม่ บอกครับ พ่อเพิ่นให้49 94 ครับ
บ่
แต่ว่าจักสื่อบ่สื่อ
บ่ซื้อกันซื้อ
<laughs> พ่อว่าบ่ได้ซื้อ
<laughs> บ่ได้สื่อ
อั่น FC บ่ถูกดอก
แม่ก็บ่ถือติ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากพ่อให้ไปพ่อนี่บ่ไปซื้อเดะ
ครับ
ค่ะ
พ่อบ่ซื้อถ้าออกก็
แน่คันบ่ซื้อเพิ่นออกเด้
เออนั่นล่ะ
อย่าซื้อให้ FC เป็นผู้ซื้อซะ
แต่ว่าพ่อบ่ซื้อจักเที่ยเดะคันให้ไปน่ะ
ครับ
นะคะ เอาตามนี้นะคะพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นจั่งใดบุซื้อหลายเที่ยแล้วมันบ่ออกจักเที่ย
ครับ เล่าจะให้สองคู่นี่เนาะค่อยมาเอาใหม่ดีบ่พ่อให้พ่อคิดดีๆซะก่อน
ครับ บ่อั่น
เอามื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่น
ลาวบ่เอาอันนี้เลย
มันก็มื้ออื่นนี่เดะ
ครับ
มันก็มื้ออื่นอยู่เดะ
เอาชุดนี้ละให้ FC ไปเลย
ครับ จับอีกว่าจะคู่บ่ขึ้นมาหน่อยคู่แท้
จับอีกก็
สามตัวมีบ่พ่อ
เอาสามตัวก็อั่น
ครับ
มันเป็น2
เดี๋ยวมื้ออื่นมันสิแล่นรถบ่ทัน
02 20
ครับ พ่อให้มา2002นี่
เออ
สามตัวแล้วพ่อทุบทุบ
สามตัวนี่มันต้อง
ให้พ่อคิดก่อน
เดี๋ยว
ให้เราคิดก่อน
เอา 6ใส่นำซะ
หกยังครับ
6นั่นล่ะ6ใส่กับอันซุมนี้
60หรือ62
อ๋อ602 620
เออนั่นล่ะ
ครับ
620นะคะ620มันก็จะเป็น62 62 60จังสี่นะพี่น้อง
620
แขนแขน
อ่ะ มาแขนแขนเลย สามตัว
ขีดอีกขีดอีกขีดใส่กรอบไปเลยเออ
วิ่งรูดศูนย์
ใส่หัวท้ายมันเป็นซับสน
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนั่น อยู่คลิปน่ะกดไปคือเห็นแล้วก็เลยโทรมาหาพ่อว่าซั่นว่า
ครับ
อ๋อเขาเห็นในคลิป
ครับ
ก็บังเอิญบอกถูก เบิดทุกคนเดะ
<laughs>
ครับ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นว่าอั่น โอ๊ยพ่อบ่ได้ซื้อสามตัวว่าซั่น
บ่
มันซื้อสองตัวพันพ่อเพิ่นว่า2992เนาะมันก็บ่ถูกแหล้วเพราะว่ากันสามตัวมัน329แหม
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
คันเล่าซื้อบ่ออกคันนี้พ่อซื้อ
อืม
3
บ่ออกเพราะฉะนั้นอย่าซื้อ
329โอ๊ยจังว่า มื้อวันพุธนั่นแหม
ครับ
วันจันทร์บ่แม่ บอกเขาให้ละแม่
เจ้าของบ่ซื้อเด้พอดีพ่อว่าสิลองซื้อเบิ่งจัก10 บาท
อ่ะคนทำเดี๋ยวจะฟัง อ่ะให้พ่อโซ่พ่อ
เพิ่นบัดโทรไป มัน บัดฟ้าวมาเลยนะ
แม่ว่าจะซื้อ
ครับ
เลยบ่
ฝากไว้ตำเล่าเนาะพ่อเนาะมืออื่น
ได้
อ่ะโชว์ตัวเลขให้ FC นะคะ
เนาะวันจันทร์ที่ 2นะครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านไหนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
3 ตัวพ่อให้ 620นะครับ
นี่ละจั
เอาตำเล่าไปกินก่อนเด้อมื่อนี่
บสองตัวเลย
ครับ2ตัวกับจับวินวินกับ6226นะครับ 6006 2002นะครับเน้นๆคือ2002นะครับ
ครับ
ผู้ใดผิดหวังในรัฐบาลไทยให้ไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับวันที่2นะครับวันจันทร์ที่2กันยายน2567นะครับเป็นแนวทางของคุณพ่ออุดมนะครับเน้นๆคือ0220นะครับเรือ3ตัว620 602นะครับ
ขอบคุณค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ